เด็กๆฟังครูวีนะได้ยินไหมต๊ะได้ยินไหมอ่าช่วงนี้ฝนตกห้ามไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเข้าใจไหมต๊ะอ่าถ้าถ้าฟังถ้าไม่ฟังครูวีครูวีnak gini gitu tak จะดีดหูเลยใครเล่นน้ำช่วงนี้ฝนตกนะห้ามเล่นน้ำถ้าไม่สบายเราจะเป็นอะไรอ่ามีน้ำมูกเราจะป่วยเราจะมีไข้เพราะฉะนั้นห้ามเล่นน้ำนะเซลาเข้าใจไหมโอเคไหมอเดลีโอเคไหมอเดลีอ่าห้ามเล่นน้ำนะใครเล่นน้ำแต่เดี๋ยวพี่วินเก่งเนี่ยบังบังบังพี่นะ <laughs> ห้ามเล่นน้ำห้ามเล่นน้ำเข้าใจไหมห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเดี๋ยวพี่วีจะเปิดสู่คูณให้ดูนะให้ต้องท่องด้วยนะเราจะได้จำห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเข้าใจไหมช่วงนี้อะไรช่วงนี้อะไรฝนอะไรฝนอ่าฝนตกอ่าช่วงนี้ฝนตกเข้าใจไหมเซลาห้ามเล่นน้ำพี่โยตัวไม่อาตากิเราติดดึงว่าพาพาพาดังดังดังเด้ <laughs> เข้าใจไหมซองซองห้ามเล่นน้ำห้ามเล่นน้ำ <laughs> Jangan main air. Dengar tak? ครูวิวอยากกระปะนี่ห้ามกระปะห้ามอะไรห้ามเล่นอะไรอ่าห้ามเล่นน้ำถ้าเล่นจะโดนอะไรอ่าติลีงอผ้าผ้า <laughs> อ่าตั้งใจดีๆนะดูสุคูณให้ดีๆ